เล่มที่หก เล่มสุดท้ายของคลิปนี้มันนะ นะคะเล่มสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ มา เป็นมีดพกนะคะตัวนี้จะเป็นมีดพกนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุง หมุดโมเสกรูโดยเชือกครบนะคะสันหยัก สันหยักนะคะ ร่องเลือดหนึ่งนะคะปลายจะเป็นลักษณะอย่างนี้คล้ายๆดาบนะอันช่วงปลายเนี่ยเป็นคมหลอกนะคมหลอกข้างบนนะ ข้างบนจะเป็นคมหลอก ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะด้ามประกบ เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะเหล็ก เอช ยู พี เก้า ก็คือเหล็กแหนมใหม่นะคะที่ยังไม่ผ่านการใช้งานในใต้ท้องรถ นะคะสนิมขึ้นปกติ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไป ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดเอ้ย หกจุด หกจุดห้า นิ้วนะความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ สี่จุด